สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งขนาดกลางวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยมาในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูเท่ๆจากค่าย Mazda แล้วปีใหม่เป็น Minor Change ด้วยนะฮะใหม่น้อยด้วยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2022 Mazda 3 Skyactive Minor Change ตัวท็อป 2.0 SP Fastback ไม่ 20,000 Mazda 3 Skyactive นะฮะวันนี้เป็นตัว Minor Change เลยปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยตัวท็อปสุดอีกต่างหากคันนี้เลย 2022 Mazda 3 Skyactive Minor Change 2.0 SP Fastback ใหม่ 20,000 ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะรถใหม่ป้ายแดงนี่ 1,198,000 บาทเรียกว่าเป็นคู่แข่งคู่กัดตัวฉกาจเลยนะฮะของเจ้า Honda Civic FC Hatchback นะใครชอบใครรักค่าย Mazda เล่นได้นะครับรูปลักษณ์เท่โฉบเฉี่ยวแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนออปชั่นล้นๆตามสไตล์ Mazda 3 ครับวันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยมาดูพร้อมกันเลยฮะกระจังหน้าครับตัว Minor Change ด้านในเป็นลายกริดสีดำเงาเท่ๆมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับโลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือและตัวท็อปจะเป็นอะคริลิกด้วยนะครับสวยมากนะฮะ ไฟหน้าฮะโคมโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยมีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะรอบคันเต็มไปหมดนะ โคมไฟหน้าสวยใสใช้ได้นะเซ็นเซอร์มีให้รอบคันสีเทาแลมโบนะเมื่อตัดกับตัววัสดุ ชุด ด้านล่างที่เป็นสีดำสีเทาเข้มอะไรแล้วมันดูสวยลงตัวมากๆสีสันครับวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาตามนี้เลยสวยมากนะครับสีค่อนข้างเดิมมากๆสวยเนียนใสออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย มีขี้นกบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่น่าไปยุ่งอะไรนะปล่อยผ่านได้ครับเพราะว่าสีวันนี้เขาเนียนแล้ว นะปล่อยเลยนะอย่าไปยุ่งสีนี้ทำยากทำแล้วโอกาสเพี้ยนสูงมากๆนะฮะปล่อยเลยกันชนเรียบร้อยปล่อยเลยครับสีโอเคมากๆแล้วนะฮะเนียนสวยเป็นเนื้อเดียวกันนะแถบขวา ภาพรวมคันนี้นะครับดูแล้วล้างขึ้นมาน่าจะตั้งขายได้เลย ดูแล้วไม่น่าจะต้องมีอะไรต้องทำนะ สีเขาค่อนข้างสวยมาก เชื่อว่าสีเดิมเกือบทุกชิ้นนะครับ เท่าที่เคาะดูนี่บางมาก แล้วผิวเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ อันนี้ที่เห็นนี่น่าจะสีโรงงานนะครับ ถ้าให้ผม คาดเดานี่น่าจะเดิมนะ น่าจะเดิมแน่ๆนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆ มือจับมี Smart Entry มีสติกเกอร์กันรอยให้ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อย และตัวท็อปครับนี่ Minor Change แล้วได้ sunroof แล้วนะฮะ เท่มาก หลังคาเคาะไปยังบางสวยใสใช้ได้นะครับ ล้อแม็กกันต่อนะฮะ Minor Change ได้แม็กลายนี้เลย แม็กสี Hyper นะฮะ เท่ๆ แม็กก็สวยนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลย สวยมาก ดิสเบรกหน้าหลังด้วย ยางโยโกฮาม่าฮะพร้อมตัวรถจากโรงงานเลย ปี 2022 ตรงรุ่นเลยนะฮะ เบอร์ 21545R18 เลย ยางสวยมากครับ ดอกคมกริบ โอ้โห ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีก 4-5 ปีแน่นอน ล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ แม็กหลังก็สวยใช้ได้ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร นี่ขับฝีมือ ยางปี 2022 ของโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะ โอ้โห แต่ดอกสวยมากครับ ดอกลึกดอกเต็ม ดอกสวยมากๆ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ลูกยางเม็ดอาร์คดึงออกมาดู เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูแห้งสวยน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ เสากลางขวาฮะ เม็ดอาร์คอึบสวยงาม ซอกด้านในฮะน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดตัวอักษรคมกริบเลยน็อตเดิมไม่เคยขยับ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวาผลิตและประกอบประเทศไทย เลขตัวถัง MM8BP ลงท้ายด้วย W400833 เสาคนขับบ้างเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม ซอกในเดิมหมดแห้งสนิทครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับเลย มาต่อด้านหลังกันต่อนะฮะ ก็รุ่นนี้สปอยเลอร์มันจะเท่อย่างคือมันเป็นสีดำเงานะหล่อมากแล้วมาใหญ่โตเลยนะครับ ใหญ่มาก ไฟเบรกก็มีให้กระจกเดิมก่อน กระจกเดิมของ Mazda นะฮะ ไฟท้ายสวยเลยนะฮะ ดีไซน์ได้ดูหล่อมาก กันชน เซ็นเซอร์หลังสวยเรียบร้อยเลยนะ สีสันเจ้าของเดิมให้มาวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยล้างออกมาพร้อมตั้งขายได้เลย ได้ท่อไอเสียคู่ด้วยนี่โคตรเท่ แล้วก็ที่ชอบคือโลโก้มันดูหรูมากเลยนะอ่ะรู้สึกจะได้ไฟฟ้าด้วยนะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีนะมาด้า3ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า อันนั้น 30อ่ะเปิดมาแล้วฮะตะเข็บด้านหลังเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝาโปร่งน็อตเดิมทุกตัวไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอด ฝาโปร่งหลังน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีกระชอกเลย เม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ฝาท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยงามนะ ด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้นะฮะมีถาดรองมาด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมายกก่อนอึ๊บแอะ ผมสวยมากเนียนกริบฮะ ยกมาแล้วนี่ตัวท็อปเอกลักษณ์ของมาสด้าเลยเขาจะให้ตู้ซับวูฟเฟอร์มายี่ห้อโบ๊ทด้วย สายบันเทิงชอบแน่นอนตึบตึบตึบฮะ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันนะฮะผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกอย่างแห้งสนิทเดิมจากโรงงานทุกจุดเป๊ะๆเลยนะครับ แถบซ้ายต่อ โอ้โหบอกเลยคันนี้เจ้าของเดิมขับฝีมือมากดูแล้วผมฟันธงเลยนะผิวเดิมทุกชิ้นฮะเพราะว่าสวยเนียนใสนะฮะ สภาพนี้แบบใกล้เคียงรถใหม่มากๆสำหรับผิวพรรณนะใกล้เคียงมากเคาะไปโอ้บางทุกชิ้น คันนี้ผิวดีนะกระจกมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆมือจับ Smart Entry ซ้ายขวามีสติ๊กเกอร์กันรอยให้ฟิล์มกันสาดมีให้เรียบร้อย ล้อหลังก็ดิสเบรกนะโอ้แล้วแม็กนี่โอ้โหไม่มีถลอกเลยอะขับฝีมือจริงๆไม่มีเบียดฟุตบาทเลยยางโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะปี 22 ดอกลึกดอกสวยดอกเต็มใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนนะฮะมาถึงล้อสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีถลอกเลยนะครับปรบมือให้ขับฝีมือมากๆไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยสวยมากนะครับยางปี 2022 นะโยโกฮาม่าโอ้โหดอกสวยมาก อีก 4-5 ปีก็ยังได้สบายๆประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วนะ เม็ดอาร์คอึบ สวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีขยับเลยน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยนะฮะ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านล่างเม็ดอาร์ค อึบแอะเหนียวมากเม็ดอาร์คด้านล่างอึบ สวย อึบแอะสวยงามซอกในประตูน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ภาษีต่อแล้วหมดมิถุนาปีหน้าใช้ได้ยาวๆกระจกเดิมของมาสด้าพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันนี่คือเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv นะครับ 2,000 ซีซี 165 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดเติมได้ถึง E85 ด้วยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 14 โลลิตรนะฮะไมล์ 20,000 แท้ครับ นี่โครงสร้างกันต่อ ซอกในฝั่งขวาฮะน็อตเดิมเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบครับเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบฮะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยถอดโอ้สุดยอดนะฮะเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามแชสซีมองลงไปแห้งสวยเดิมคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กนะครับสีดำเดิมๆสติกเกอร์ไม่เคยงัดแงะแกะเกาทุกอย่างเดิมหมดนะครับคานหน้าคานซ้ายคานขวาเดิมหมดสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลยเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงาม ซับในก็น็อตเดิมหมดทุกตัวนะฮะสวยมากนะนี่เห็นไหมน็อตเดิมทุกตัวแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้ซอกในแห้งสนิทนะครับน็อตเดิมฝาหน้าก็น็อตเดิมฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยพ่นอะไรด้านใต้แห้งสนิทรูกลมคมกริบครับกันร้อนยังสวยมาก แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะ ฝาแท้ต้องมีโลโก้ Mazda คมๆแบบนี้แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลยเครื่องยนต์ PE 50297883 เครื่องเดิมๆเลย ไปดูข้างในกันได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะฮะเบาะที่เห็นคือเบาะหนังแท้จากโรงงานทุกชิ้นโอ้โห ฟอกขึ้นมาสวยมากนะครับเนียนกริบฮะ แทบจะไม่มีริ้วมีรอยอะไรเลย แล้วสติกเกอร์ต่างๆไม่แกะขับอย่างเดียว เดี๋ยวไปแกะกันเองนะฮะสุดยอดมากแผงประตูสวยเลยครับ หนังสีดำวัสดุต่างๆสวยได้สีน้ำตาลเท่ๆนะคิ้วโครเมียมโอ้โหลำโพงโบสด้วย เรื่องความบันเทิงจัดเต็มฟิล์ม Ultimate Ceramic นะขอบคุณเจ้าของเดิมมากสวยมากนะครับด้านหลัง ฟิล์ม Ultimate สวยๆแผงประตูเนียนกริบโอ้โหแล้วดูดิ เขาขับคนเดียวแน่นอนนะฮะฟันธงเลยแล้วเขาขับอย่างเดียวเขาไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นนะไม่แกะอะไรทั้งนั้นนะโอ้โหสวยมากเบาะด้านหลังนี่เนียนกริบฮะเนียนกริบทุกชิ้น เป๊ะเป๊ะเลยสวยมากมีแอร์หลังด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ตรงกลางมีอะไรที่เท้าแขนออก ปึ๊บอ่ะด้านหลังแผงท้ายสวยเลยครับงานพลาสติกสีดำอ๋อมีรอยเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดที่เหลือยังสวยแผ่นบังสายตาถอดเก็บได้นะเก็บแล้วก็อย่าทำหายกันด้วยนะ เอาออกให้ดูแล้วกันนี่ถ้าไม่ชอบใจถอดไว้บ้านได้นะฮะ จะให้ดูว่าห้องพื้นที่เก็บสัมภาระนี่มันก็ใช้ได้นะก็กว้างอยู่นะฮะเบาะพับได้นิดนึง อาจจะไม่ถึงกับราบมากนะ แต่ก็ลงได้เยอะอยู่ แบบนี้นะฮะนี่เอาประยุกต์มาเก็บของก็ได้พอสมควรเลย ประตูหลังซ้ายฮะเปิดมาแล้วสวยเนียนใสกริบกริบ ฟิล์ม Ultimate กุ๊บกุ๊บ สติกเกอร์ไม่แกะแม้แต่มุมเดียวคิดดูแล้วกันขับอย่างเดียวครับพี่น้อง อ่ะเบาะพับแยก 60-40 เนื้อเบาะเนียนมากครับสวยมากนะครับ ประตูหน้าซ้ายสวยเนียนกริบลำโพง Bose หรูหราไฮโซฟิล์ม Ultimate สวยๆนี่ ขับอย่างเดียวเรื่องอื่นฉันไม่ยุ่งฉันจะขับอย่างเดียวเบาะจะเป็นไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะฮะฝั่งนี้เบาะหนังแท้จากโรงงานสวยเนียนทุกชิ้นเลย สุดยอดไปลองขับกันกุญแจเท่ๆนี่ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้นะปุ่ม Start เช่นเดิม Start มาแล้ว ไม่ อยู่ไหนวะเนี่ย 26,000นะครับ ปี 2022 ไมล์ 26,000นะฮะ อ่ะ เปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอลเอ้ยดิจิตอลนะฮะ เหมือนเดิม ความแรง 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิได้แยกนะฮะ แยกซ้ายขวาได้นี่นะ มีแอร์ออโต้ด้วยนะแหมมีไล่ฝ้าหน้าหลังด้วยครับ ครบเลย full option นะฮะ คอนโซลหน้ากันก่อนอย่างแรกเลยที่เด่นขึ้นมาเลยคือตัว HUD Display ฮะ มันจะมีมาตรวัดความเร็วสะท้อนกระจกขึ้นมานะฮะ แบบนี้ถ้าเรามองจากตรงนี้จะเห็นเลยนะฮะ แล้วก็คอนโซลมาแบบหรูหราไฮโซมาก เป็นวัสดุsoft touch หนังนุ่มๆ เรียบเนียนสวยงามหรูหราจริง ๆ และหน้าจอมาแบบเท่มากเลยฮะ จอ wide screen แนวนอน มีกล้องจำลองภาพเสมือนจริงรอบคัน 360 องศา พร้อมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โอ้โห ไฮโซมาก มีเส้นนำสายตาให้ด้วยเนี่ย ดูดิ เนี่ย โอ้ สุดยอด ออปชั่นล้นมาก สุดยอดเลยนะ อ่ะ ถัดมาดูก่อนเล่นอะไรได้มั่ง ก็คันนี้รู้สึกเจ้าของเดิมไม่ได้เพิ่ม SD card Navi นะ ก็มาตรฐานก็เป็นเข็มทิศไปอ่ะแต่รุ่นนี้หน้าจอมันจะกดไม่ได้นะ มันไม่เหมือนมาสด้า2มันต้องใช้แป้นด้านล่างนี่นี่นะ ใช้แป้นตรงนี้เท่านั้น เรื่องความบันเทิงอื่นๆ ก็ยังมีให้ครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นFM AM Bluetooth USB ก็ยังมีให้ครบนะฮะ อ่ะด้านล่างถัดมาก็จะมี USB ตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ช่องวางของเล็กๆ น้อยๆ นี่อะไรร่องวางแก้วน้ำเท่ๆ หัวเกียร์สวยมากนะครับ ดีไซน์ออกมาได้หรูหราไฮโซ วัสดุต่างๆ ใช้แต่ของดีๆ แม่สมราคาจริงๆ มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วยนะฮะ แล้วก็มีmanual mode เพิ่มลดเกียร์ได้ เกียร์ 6 speed นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ด้วยนะ เยี่ยมเลยนะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ เป็นหนังแล้วแต่ว่าข้อดีให้มาใหญ่มาก วางแขน 2 คนได้นะไม่ต้องแย่งกัน เก๊ด้านในน่าจะใหญ่นะ เท่าที่ดู อ๋อเลื่อนได้เนาะเลื่อนได้นิดนึงนะ ด้านในให้มาใหญ่เลยครับ โอ้โห วางของได้เยอะอ๋อมี USB ตรงนี้อีก 1 SD card อีก 1 power outlet อีก 1 นะครับ ครบครันเลย มีแป้น paddle shift หลังพวงมาลัยให้ด้วยนะฮะ ปรับเกียร์ได้ง่ายๆ มี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะครับ มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยหรูหรามากนะครับ โลโก้นี่สวยเลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยดีไซน์ออกมาได้แบบดูเก๋มากนะครับ พวงมาลัยเนื้อพวงมาลัยสวย หนังสีดำสวยเนียนเลย ปรับได้กี่ทิศทาง ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบนะฮะ กระจกนี่รู้สึกจะไฟฟ้าครบทั้ง 4 บานเลย อันนี้ดีมากผมชอบนะ เนี่ยได้ไฟฟ้าครบทุกบาน central lock มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้า มี blind spot sensor ด้วยนี่ แล้วก็ด้านขวานะฮะมี ระบบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยกล้องรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัว iStart iStop ก็มี Park Sensor โอ้เบาะไฟฟ้าได้ Memory 2 จุดด้วยนะ เพิ่งเห็น โอ้สุดยอดเลย กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะจ๊ะ แล้วก็น่าจะมีอะไรเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้านะฮะ แล้วก็ไฟด้านหน้าคู่หนึ่งเป็นหลอด LED ด้วย ด้านกลางอีก ดวงหนึ่งแต่ว่าสวิตช์ร่วมกันกับด้านหน้านะฮะ ที่บังแดดเป็นสีดำมีกระจกมีไฟให้เยี่ยม นี่สุดยอด เพดานสวยเลยครับ สีดำเนียนกริบฮะ แล้วก็ไฮไลท์ของตัวท็อปครับ มี sunroof มาให้แบบเท่ๆนี่ สุดยอดเลย นะ โอ้เยี่ยมไปเลย นะครับ อ่ะเจ้าของเดิมทำอะไรบ้างมาดูกันนะ เปิดมาแล้วมีแฟ้มให้นะครับ ของ Mazda มีคู่มือให้นะ มีสมุดเช็คระยะให้นะ มาคันนี้ Minor Change นะฮะปี 2022 แท้ ออกรถพฤษภาคม 2565 ก็คือ 2022 นั่นแหละ ผู้ชายขับมือแรกมือเดียว อยู่ในกรุงเทพเนี่ย อ่ะ สี พวกเราเรียกเทาแลมโบนะแต่ชื่อของมาด้าเขาคือ Polymetal Grey สีเทาแบบ Polymetal เลขเครื่อง PE 50297883 นะฮะ แล้วก็เลขตัวถัง MM8BP ลงท้ายด้วย WC00833 นะฮะ ไมล์ปัจจุบัน 26,000 โล นะ ก็ดูแลรถใช้ได้อะเข้าศูนย์ไป 3 ครั้ง อันนี้จากที่บันทึกนะ อาจจะมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนเดือน 7 แล้วนะฮะ น้ำมันเครื่องเดือน 7 เปลี่ยนแล้วไส้กรองเปลี่ยนแล้วแหวนรองเปลี่ยนแล้ว น้ำยาหัวฉีด น้ำยาล้างหัวฉีดเปลี่ยนแล้วโอเค เดี๋ยวรอบนี้มาด้าเขาก็อะไรที่เขาทำไปแล้วก็ไม่ต้องทำนะ อะไรไม่ทำก็จะทำให้ สำเนารถมา คันนี้ปี 22 แท้นะ มาดูพร้อมกันโมเดลผลิตปี 2022 แท้นะฮะ ป้ายกรุงเทพ หรือเหมือนจะซื้อเงินสดเลยนะคันนี้ ป้ายกรุงเทพนะ สีเทาแท้โรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MM8BP ลงท้ายด้วย WC00833 เครื่องยนต์ PE 50297883 เบนซิน 4 สูบ 2,000 cc 165 แรงม้าครับผม ลองขับกันเลยฮะ ไป ถอยหลังไปก่อนแล้ววันนี้เอารถเยอะเหลือเกิน เดินหน้าไปก่อนนะครับ ก็มันจะมีกล้องให้รอบคันเลยนะคันเนี้ยเนี่ยนี่นะพร้อมเส้นนำสายตาเท่ๆแน่สุดยอด มีกล้องให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่นะครับ สุดยอด อย่างหนึ่งที่ชอบคือดีไซน์ของพวงมาลัยฮะผมว่าพวงมาลัยแบบนี้จับง่ายดี พื้นที่มันเยอะนะมันใหญ่ดีไม่เกะกะ แล้วก็พวงมาลัยก็ใช้ง่ายนะครับ ไม่หนักเลย แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปยังคงไว้ซึ่งความแน่นกระชับจับแล้วมั่นใจดี นะครับ แล้วก็เก็บเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยผมว่าดีมาก นะครับ มาตรฐานใกล้เคียงรถยุโรปเลย แล้ววันนี้เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นเลยนะฮะ อ่ะ เครื่อง 2,000 นะ วันนี้ขับมันแน่นอนโอ้โห ออกตัวหลังติดเบาะเลยพี่น้องโอ้ขับมันจริงๆนะ สมสไตล์ สมฉายาสไตล์แบบซูมๆอ่ะนะฮะ เบรกก็จึกช่วงล่างยังแน่นนุ่มเลย ไม่รู้วงเลี้ยวจะพอกันหรือเปล่านะ รถจอดเยอะเหลือเกินนะมา เรื่องความคล่องตัวก็ตามมาตรฐานนะครับ วันนี้เราพื้นที่จำกัด เอ้ยแคบนะ แคบ เอ้ย ตอนแรกนึกว่าต้องโยกแล้ว เอ้ยพ้น เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ตอนแรกเราว่าเราก็นึกว่าตีวงไม่เต็มรอบจะไม่พ้นนะฮะนึกว่าต้องโยก นะ แต่ตรงนี้คงต้องโยกแล้วล่ะ นะวงเลี้ยวก็แคบใช้ได้นะฮะโดดเด่นทั้งดีไซน์ แล้วก็ออปชันนี่ให้มาแบบจัดเต็มนะฮะ แต่ที่ชอบมากๆคือ feel อารมณ์ในการขับขี่นี่มันมันจริงๆ มันสนุกนะมันเร้าใจแล้วก็สัมผัสได้เลยว่าโครงสร้างเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรงปลอดภัยนะเกาะถนนไว้ใจได้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะวันนี้ราคาเฉียด1.2 ล้านกับไมล์20,000 โล เหลือเท่าไหร่ สาวก Mazda 3 ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะฮะ เพราะวันนี้เป็น Minor Change นะ ปี 2022 แท้เลย แล้วเป็นตัว Fastback 5 ประตูเท่ๆด้วย เป็นตัวท็อปอีกต่างหากนะฮะ กับคันนี้เลย 2022 Mazda 3 Skyactive ตัวท็อป Minor Change 2.0 SP Fastback ไมล์ 20,000 ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 1,198,000 บาท โอ้โห1.2 ล้านทอนให้ 2,000 <laughs> ตัวนี้แพงสุดเลยนะ แล้วเป็นตัว Fastback ด้วยหรือ Hatchback นั่นแหละนะมาสด้าเขาเรียกเท่ๆนะฮะอ่ะรับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อเกินเต็มราคา ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ ได้สีเทาลัมโบเท่ๆเลยนะฮะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะ เราขายอยู่ 779,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลย เหลือเพียง 759,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห จากราคาเกือบ1.2 ล้านเหลือแค่ 700,000 กว่า น่าสนใจมาก ๆ นะฮะ และยังมีwarranty ให้ด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย หรือใครจะใช้warranty ของ Mazda เองเขาก็ยังเหลือนะฮะ เหลือถึงปี 2025 นู่นเลย โอ้โห คุ้มจริง ๆ นะฮะ และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ เหมือนเดิมจะเอาเข้าศูนย์มาสด้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยครับ แฟนพันธุ์แท้ Mazda 3 ไม่อยากให้พลาดจริงๆ เพราะว่าเป็นตัวท็อปแล้ว minor change เรียบร้อย ปี 2022 แท้เลย แล้วได้สีเทาลัมโบเท่ๆแบบนี้ รีบ add ไลน์เลยฮะ ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.